อย่างลูกค้าผมเนี่ยบางคนไม่เคยมีเงินเก็บไม่เคยมีเงินฝากไม่เคยมีบ้านไม่เคยมีรถทุกอย่างมีหมดครับที่มาขายโลโซโตเกียว
สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาอาชีพอิสระนะครับอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง หรือกำลังมองหาอาชีพเสริมนะครับการเริ่มต้นธุรกิจแฟรนไชส์ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับเพราะอะไรฮะเพราะว่าธุรกิจนี้จะมีระบบการบริหารจัดการที่ดีแล้วก็มีมาตรฐาน และจะช่วยให้เราพร้อมเริ่มต้นทำธุรกิจได้ทันทีเลยนะครับแล้ววันนี้นะครับออมสินสร้างสุขสร้างอาชีพนะครับจะพาไปพบกับธุรกิจแฟรนไชส์อาหาร ที่ลงทุนน้อยทำง่ายขายง่ายนะครับเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้ทุกเพศทุกวัย และที่สำคัญนะครับสามารถทำกำไรให้เราได้ถึง 60% จะเป็นธุรกิจอะไรนั้นไปติดตามกันครับ ตอนนี้นะครับผมยืนอยู่กับพี่มานะห้าสุวรรณนะครับซึ่งเป็นเจ้าของแฟรนไชส์โลโซโตเกียวนะครับสวัสดีครับพี่มานะครับ
สวัสดีครับ
พี่มานะตอนนี้กี่สาขาแล้วฮะโลโซโตเกียว
ก็ประมาณ300สาขาครับ
300 สาขาแล้ว
ครับ
นะฮะกว่าจะมาถึง300 สาขาเนี่ยถามย้อนกลับไปหน่อยตอนนั้นพี่มานะทำอาชีพอะไรมาก่อน
ก็ทำมาหลายอย่างครับขาย ปลาหมึกย่างขายไก่ย่าง
ครับ
ขายก๋วยเตี๋ยวขายบาร์บีคิวก็ลองมาทุกอย่างเลยมันขายดีครับแต่ว่าไม่เหลือกำไรครับเพราะขายของส่วนมากเนี่ยเราขายเท่าไหร่ไม่สำคัญนะครับสำคัญว่าเราเหลือเท่าไหร่ครับพอดีเพื่อนก็ขายโตเกียวอยู่แล้วใช่ไหมครับด้วยความที่เพื่อนเขาขายอยู่เขาสงสารเขาก็สอนให้แล้วเขาสอนให้เราเนี่ยก็จำได้ว่าวันแรกเนี่ยไม่มีทุนเลยครับต้องไปกู้เงินกู้นอกระบบนะครับ
อืม อืม ครับ อืมอืม
กู้มา1,000นะครับไปซื้อเตามือแปดครับ
โอ้มือแปดเลย
มือแปดเลยครับซื้อมา700นะฮะ
อ่าอืม
พอไปขายวันแรกนี้ก็ได้มา 500 500เนี่ยก็กำไรก็ครึ่งหนึ่งกับต้นทุนนะฮะดีใจมากเลยครับจากที่เราขายเป็นแบบไส้ธรรมดาใช่ไหมครับเราก็พัฒนาปรับปรุงสูตรขึ้นมาเรื่อยๆครับ
อืม อืม
ให้มีหลากหลายไส้แป้งหลากหลายสีเพื่อดึงดูดกลุ่มลูกค้าหลากหลายมากขึ้นนะครับ
อืม ครับ
ทำให้เราขายดีขึ้นจากนั้นคนก็มาถามติดต่อขอซื้อแฟรนไชส์ครับ
ครับ แล้วทำไมถึงมาเป็นโลโซโตเกียวทำไมต้องโลโซโตเกียวพี่มานะ
แต่ก่อนร้านเราไม่มีชื่อนะครับ
อ่า
แล้วทีเนี้ย ด้วยความที่แบบว่าคือผมทำงานกับบริษัทนมเปรี้ยวยี่ห้อหนึ่งนะครับเขาสอนการตลาดให้คนที่จะจดจำอะไรสักอย่างเนี่ยชื่อต้องคล้องจองกันเราก็เลยคิดว่ากลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยกลุ่มโลโซนี่แหละหาเช้ากินค่ำ
อืม อืม อืม
มันก็เลยกลายมาเป็นโลโซโตเกียวครับเพราะคำว่าโลโซมันแบบว่าเหมือนเข้าตรงกับกลุ่มเป้าหมายเลยฮะ
จุดเด่นของโลโซโตเกียวคืออะไรฮะที่ทำให้ลูกค้ามาทานก็ติดใจหรือคนที่อยากจะลงทุนก็สนใจลงทุน
ครับจุดเด่นก็คือแป้งเนี่ยไม่เหมือนจากร้านโตเกียวที่เขากินทั่วๆไปและที่สำคัญที่สุดคือกำไรครับเพราะกำไรมันอยู่
ครับ
60% นะฮะ
ครับ
กำไรเนี่ยเขาต้องอยู่ได้
60% นี่ถือว่าเยอะนะพี่มานะนะ
เยอะมากครับ
อืมอืม
แล้ว 60% กว่าด้วยซ้ำไป
อ๋อ
เพราะเราจะสอนวิธีคิดทำไส้ต่างๆที่ลูกค้าคิดเองมันก็เพิ่มมูลค่าได้จากที่เราเป็นรูปแบบให้อยู่แล้ว
ทีนี้การทำโตเกียวเนี่ยยากไหมพี่มานะ
ไม่ยากครับง่ายนิดเดียวครับ
คนที่ไม่มีประสบการณ์มาก่อนไม่เคยทำธุรกิจมาก่อนก็ทำได้
ทำได้ครับอย่างน้องโยเงี้ยอยากจะขายเป็นอาชีพเสริมอย่างเงี้ยแป๊บเดียวครับสอนวันเดียวก็เป็นครับ
สอนวันเดียวเป็นเลย
เป็นครับ
สมมุติว่าผมซื้อแฟรนไชส์ไปก็มาเรียนรู้วันหนึ่ง
ใช่ครับ
ได้ครบเลย
ครบหมดเลยพร้อมขายเลยครับ
พร้อมขายเลย
อย่างสอนน้องโยวันนี้พรุ่งนี้เปิดร้านขายเลยครับ
เปิดร้านขายได้เลยโอ้โหดีมากเดี๋ยวพาผมไปลองทำหน่อย
ใช่ครับ ได้ครับ
อันนี้แป้งมีหลายสีมากมีแป้งอะไรบ้างครับพี่มานะสตรอเบอรี่
ได้สิครับ แล้วก็มีอัญชันครับ
อัญชัน
ครับชาโค
ชาโค
ชาเขียว
ชาเขียว
มันม่วงครับ
มันม่วง
อันนี้โอกินาวาครับแล้วก็ชาไทยครับ
ด้วย ชาไทย
แล้วก็แป้งวานิลาครับ
วานิลา
กับตัวนี้จะเป็นที่ขายดีตัวต้น
วานิลาขายดีสุด
ครับตัวต้นตำรับครับ เทให้หมดกดตรงกลางครับค่อยๆขยายออกครับเห็นไหมครับแป้งมันจะออกข้างๆจะเอากว้างแค่ไหนก็ไล่ไปแล้วก็นับ5ครับ1
อ๋อ
2 3 4 5ครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวให้น้องโยลองทำดูเลยนะครับ
จริงๆผมเรียนเนี่ยยังไม่ถึงวันเลยแป๊บเดียวเอง
<laughs> ใช่ครับ
นะ เนี่ยทุกคนครับง่ายมากๆนะผมไม่มีประสบการณ์ผมทำได้เลย
ไง ทำได้ครับทำไม่ยากครับ
พี่มานะบอกว่ากรอบนอก
กรอบนอกนุ่มใน
นุ่มในทิ้งไว้นานแค่ไหนก็
ก็ไม่เหนียว
ไม่เหนียวยังนุ่มเหมือนเดิม
ครับรสชาติเหมือนเดิมครับ
เคล็ดลับความสำเร็จอะไรที่ทำให้แฟรนไชส์โลโซโตเกียวประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้จนมีกว่า300สาขา
เคล็ดลับก็คือต้องซื่อสัตย์นะครับถ้าเราซื่อสัตย์ต่อตัวเองซื่อสัตย์กับลูกค้าอย่างเงี้ยแล้วผลดีๆมันก็จะตามมา
ครับ
การที่ซื่อสัตย์กับตัวเองก็หมายถึงแบบว่าเราซื้อของที่ดีมีคุณภาพมาให้ลูกค้านะครับถึงกำไรน้อยหน่อยก็วัตถุดิบกับคุณภาพก็ต้องเท่าเดิมครับไม่ใช่ของแพงแล้วเราไปขึ้นของถูกเราไปลดอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ครับสิ่งสำคัญที่สุดคือมาตรฐานนี่แหละครับ
ครับ รูปแบบการลงทุนล่ะครับถ้าคนที่ดูอยู่แล้วสนใจอยากจะลงทุนมีรูปแบบการลงทุนกี่แบบฮะ
รูปแบบการลงทุนก็จะอยู่ที่ 30,000 บาทนะครับ
ครับ
พร้อมเปิดร้านขายได้เลยแต่เราจะมีช้อยให้เลือกมีเป็นแบบรถเข็นเป็นแบบเคาน์เตอร์ตั้งอยู่กับที่หรือแบบถอดประกอบมี3แบบครับราคาเท่ากันครับ
ครับ ราคาเท่ากันหมดทีนี้การลงทุนก็ต้องมีผลกำไร
ครับ
ระยะเวลาคืนทุนอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
คืนทุนก็ส่วนมากไม่เกิน2เดือนครับ
ไม่เกิน2เดือน
ครับ
อยากให้พี่มานะแนะนำหน่อยนะฮะสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นลงทุนทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นอาชีพเสริมหรืออาชีพหลักแนะนำยังไงดีฮะสำหรับการเริ่มต้น
อันดับแรกเนี่ยถ้าอยากขายนะครับต้องถามใจตัวเองก่อน
ครับ
ว่าเราอยากทำจริงไหมเรารักในอาชีพค้าขายจริงไหมครับไม่ใช่ทำเพราะเป็นกระแสโดยที่เราไม่ชอบในอาชีพนี้เลยครับครับก็อยากให้กำลังใจทุกคนนะครับอย่าท้อนะครับยิ่งสถานการณ์แบบนี้เราต้องพึ่งตัวเองดีที่สุดครับแล้วก็มองหาอาชีพเพื่อเป็นรายได้ของเรานะครับอย่างลูกค้าผมเนี่ยบางคนไม่เคยมีเงินเก็บไม่เคยมีเงินฝากไม่เคยมีบ้านไม่เคยมีรถทุกอย่างมีหมดครับที่มาขายโลโซโตเกียว
วันนี้ขอบคุณพี่มานะมากๆนะครับขอบคุณครับ
ครับ
แฟรนไชส์โลโซโตเกียวนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งแฟรนไชส์ที่น่าลงทุนมาก ๆ เลยทีเดียวนะครับ สามารถทานได้ทุกกลุ่มทุกวัย แล้วก็เข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้เป็นอย่างดีสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะลงทุนแฟรนไชส์โลโซโตเกียวหรือแฟรนไชส์อื่น ๆ เช่นเคยนะครับ วันนี้เรามีสิทธิพิเศษมาฝากนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะลงทุนนะครับ เพียงแค่สแกน QR Code หรือลงทะเบียนผ่านช่องทางออนไลน์ ที่เราขึ้นให้อยู่ณขณะนี้ ก็จะเข้าถึงโอกาสดีๆนะครับสำหรับการเริ่มต้นทำธุรกิจ แล้วก็เข้าถึงแหล่งเงินทุนกับธนาคารออมสินนะครับ
สินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ เป็นสินเชื่อสำหรับผู้เริ่มประกอบอาชีพ ผู้ประกอบการรายย่อย ผู้ขับขี่รถสาธารณะ ผู้ประกอบการขนาดเล็ก และธุรกิจแฟรนไชส์ โดยธุรกิจแฟรนไชส์ให้วงเงินกู้สูงสุดไม่เกิน 100,000 บาท โดยไม่ต้องมีหลักประกัน ผู้ที่สนใจสามารถลงทะเบียนได้แล้ววันนี้ ที่เว็บไซต์ธนาคารออมสิน www.gsb.or.th สอบถามเพิ่มเติมที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศ หรือ GSB Contact Center โทร 1115
สำหรับใครที่ฟังมาแล้วแล้วสนใจนะครับกำลังมี plan ว่าจะเริ่มต้นทำธุรกิจ ก็สามารถดิ่งไปที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศได้เลยนะครับ ส่วน EP หน้าผมจะนำธุรกิจอะไรมาฝาก และน่าลงทุนขนาดไหน ห้ามพลาดการติดตามนะครับ
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม